พริกที่เราตำนะครับผม ใส่เลยครับผม นะครับผม พริกแห้ง กระเทียมครับผม ใส่เข้าไปครับ ใส่รวมๆกันนะครับผม เสร็จแล้วครับผม ใส่เครื่องในลงไป เครื่องในใส่ไส้ครับผม หมูม้วนไข่ ใส่ทีหลังครับผม ผักลงไปครับผม มีผักนะครับผม ผักยี่หร่า ผักชีฝรั่ง ผักชีไทยครับ ไข่ม้วนครับผม ใส่ลงไป
ครับ สวัสดีครับผม มาแล้วครับผม กับเอซ่าชวนแดกมาแล้วครับผม มา วันนี้เอซ่ามาจัดคั่วแห้งพ่วงไข่ครับผม นี่ครับผม ใส่ใบยี่หร่าเนาะ แบบเผ็ดๆ แล้วครับ นี่ครับผม ใบยี่หร่านะครับเนาะ หรือว่าใบจันทน์เนาะ คน คนเมืองฮ้องใบจันทน์เนาะ มีความเผ็ดซ่านะครับผมเนาะ แบบจุกๆ แล้วครับผม มีเครื่องในเนาะ มีไส้ไก่นะครับผมเนาะ นี่ครับ ฮ้วน เห็ดฮ้วน นี่ครับผม ไข่นะครับผม ไข่ไก่ ไข่นะครับผม ตี้จะเกิดนะครับผม แบบเผ็ดๆ ครับผม ตอนนี้ก็บรรยากาศเจียงใหม่ก็ฟ้าฮ้องฟ้าครึ้มครับผม มีผักกับก็มีต้นหอมครับผม ใบยี่หร่าครับ ผักจีครับผม บ่นักบ่หนาครับผม มา ไปซื้อหาเซาะข้าวเซาะป๋ามากินกันครับผม อืม ดูครับ นี่ครับ ไข่ อืม มันมีความโดดเนาะ ของใบยี่หร่าเลยครับผม ครับ เผ็ดร้อน สุดยอด อืม ครับ ใบยี่หร่าครับ อืม ใบยี่หร่านี่โดดขึ้นมาเลยครับผม อืม นี่นี่เสียงฟ้าฮ้องครับ ดังมากๆยอด อืม เผ็ดมากๆ เอฟ ซี ด้วย อืม เริ่มเผ็ดแล้วครับผม สุดยอดครับผมครับ ใบยี่หร่าใบจันทร์นะครับผม ความเผ็ดมากๆอืม แบบนี้ครับคำนี้ แบบเผ็ดๆโอ้ อืม <coughs> เสียงเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับผม <coughs> โอ้ เผ็ดร้อนแล้วนะ เดี๋ยวนี้ในปากครับผม ชาระบมหมดแล้วครับผม <coughs> เผ็ดมากๆสุดยอด ลมเริ่มมาแล้วครับผม <coughs> โอ้โห ดูฟ้าร้องครับผม ได้ยินครับผม โอ้โห เริ่มมาแล้วครับ ลมก็เริ่มมาแล้วครับผม พายุเข้าครับผม <laughs> น่ากลัวมาก โอ้โห สุดยอดครับผมลองไปทำได้ถ้าประเภท ว่าก็ได้ครับผม สุดยอดครับผมข้าวใบยี่หร่าก็สุดยอดครับผมเอามาตำพริกแห้งเนาะ หอมกะปิฮะเนาะจะเคยค่ะขมิ้นนะครับผมเอามา คั่วคั่วเติมน้ำครับผมเอาใบยี่หร่านะครับผมเน้นๆครับผม ใบยี่หร่าเน้นๆครับผม ผักชีฝรั่งหน่อยครับ สุดยอด ดูครับ อืม เข้าอ่ะ อืม คั่วแห้ง คั่วแห้ง ฟ้าฮ้องฮะ อืม โอ้โห เผ็ดก็เผ็ด แดดก็ส่องครับผม ฟ้าก็ฮ้อง ลมก็พัด โอ้โห ครบสูตรครับผม อืม แล้วก็ใบจันทร์ครับผม หรือว่าใบยี่หร่าครับ โอ้โห หอมคำเดียวนะครับผม ผมไหวแล้ว แบบหนักๆ ครับผม ทำใจครับผม <coughs> เสียงเปลี่ยนแล้วครับ เผ็ดมากๆ อืม ผม หมดลงไปแล้วครับผม คั่วแห้งนะครับ พ่วงไข่ครับผม กับเครื่องในไก่เนาะ ใส่ใบยี่หร่าแบบเผ็ดๆ สุดยอดครับผม ตอนนี้ปากระบวมหมดแล้วครับผม เสียงเริ่มเปลี่ยนแล้วครับผม เผ็ดมากๆ ครับ เอฟ ซี เนาะ มันฮ้อนในลำคอนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผม เอฟ ซี ทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามนะครับผม กดซับสไครบ์กับเอซ่าชวนแดกนะครับผม เผ็ดมากๆ เอฟ ซี ทุกท่าน เมนูนี้ ขอยอมการ เผ็ดมากๆ เอฟ ซี ทุกท่าน กับใบยี่หร่าเนาะมัน มีความเผ็ดซ่าอยู่แล้วครับเนาะเอาตามพริกแห้งตามอย่างเข้าไปครับ ก็มากับพริกนี่ครับผมแดงจินดาครับผม สามีเผ็ดไปกว่าเดิมครับผม ครับผมช่วงท้ายนี้ อย่าลืมกดติดตามนะครับผมในคลิปหน้าต่อๆไป ผมจะมา ทำคอนเทนต์มาทำ คลิปอย่างขอโปรดติดตามชมนะครับผมอย่าลืมกด subscribe ด้วยเอชานะครับผมเพื่อได้เป็นกำลังใจคลิปต่อๆไปนะครับผมคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนครับผมมาไว้แล้วครับผม ปากในเรื่องระบวมครับผมเสียงเริ่มเปลี่ยนละ ลาก่อนไปก่อนครับผมสวัสดีครับ สุดยอดครับผมเมนูนี้โคตรเผ็ดละ สุดยอด